ทริปนี้นะครับเป็นทริปที่เราจะออกเดินทางไปที่จังหวัดชัยนาทครับ
ร้านไม่เคยโดนแป้งเลยนะ
เป็นการเริ่มต้นเดินทางที่สิงห์บุรีนะครับเพื่อที่จะไป จังหวัดชัยนาทไปไหว้พระกันครับ ก็ตอนนี้ก็เติมน้ำมันก่อนนะฮะเป็นการเติมพลังให้กับรถนะฮะ มีเพื่อนร่วมทริปกับเรานั่นก็คือสรัญยูครับแล้วก็บีนะฮะซึ่งเป็นเพื่อนสมัยเรียนมัธยมปลายนะครับ คนที่2ครับน้องต่อนั่นเองครับ พี่เบียร์ครับพี่ยักษ์ชนรวมถึงดีเจฝนด้วยก็ไปกับเรานะครับรวมทั้งหมด7คนครับที่จะไปทริปการเดินทางครั้งนี้ นะครับสิงห์บุรีชัยนาทครับจะไปที่ไหนกันบ้างนั้นไปชมกันเลย เราเริ่มออกเดินทางมานะครับไปกันที่ปั๊มน้ำมันนะครับเพื่อจะรอนะครับหนุ่มคนนี้เลยครับ
ไงนะครับ เขารอคนคนเดียวเลยครับ โอ้ เพิ่งเลิกงานมาครับ
โอเคครับเมื่อครบแล้วครับ7คนด้วยกันนะครับพี่เต้แต่บางก่อนนะครับเมื่อสักครู่นี้ เริ่มออกเดินทางครับโดยวิ่งที่ถนนสายเอเชียนะครับแล้วก็ตัดเข้า สายกลางนะครับสิงห์บุรีชัยนาทนะฮะโดยผ่าน สะพานสัพพยาครับ สะพานสัพพยานี่นะฮะเป็นสะพานที่สร้างใหม่นะครับเป็นเส้นทางที่ตัดเข้ามาที่ ถนน สายเอเชียก็ได้หรือว่าจะเป็นสายกลางก็ได้นะครับ ก็ขับไปถึง เส้นนี้เนี่ยใช้ระยะทางนะประมาณ สัก70กิโลไม่ถึงนะประมาณสัก60กิโลนะครับที่เราจะไปที่แรกก็คือวัดไกลกังวลนะครับเขาสารพัดดีอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนั่นเองนะครับ รวมกัน7คันครับก็จะมีเวสป้ามีฟิราโนมีซีนะครับแล้วก็มีเวฟ นะครับของน้องต่อนั่นเอง อันนี้นะฮะมีการพูดคุยกันเห็นว่าฟิราโนจะดัน350เมื่อสักครู่แซงหน้าไปเมื่อกี้นี้ <laughs> ไม่ทันนะไม่ทัน ติดไฟแดงนิดนึงนะครับก็ขับรถตามกฎครับสวมหมวกกันน็อกทุกอย่างนะฮะแล้วก็ครบกฎจราจรนั่นเองนะครับ และผมก็เจอเพื่อนร่วมทริปอีกหนึ่งคันครับเขาขับมาก่อนหน้านี้นะฮะเราก็เลยทักทายนิดนึงครับสวัสดีครับพี่นี่เยี่ยมเลยนี่ ต่อมิตรภาพ2ล้อครับ เจอกันก็ต้องทักทายกันนิดนึงนะฮะ ตอนนี้ครับเราเดินทางมาถึง อำเภอวัดสิงห์ครับจังหวัดชัยนาทแล้วนะครับวงเวียนเพื่อที่จอดรถพักนิดนึงที่ปั๊มน้ำมันนะฮะเพื่อให้อีก
เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งที่
2 คนนะครับได้เติมน้ำมันรถนิดนึง
ลมปะทะหน้า นั่งรถยนต์ก็แอร์ปะทะหน้าใช่ไหมนี่ลมปะทะหน้า
พร้อมแล้วก็เดินทางกันต่อเลยนะครับ โดยใช้เส้นทางสายกลางเหมือนเดิมนะครับไปที่วัดเขาสารพัดดีนี่เลยครับถึงแล้วฮะปากทางเข้า นะครับวัดไกลกังวลเขาสารพัดดีนะฮะ แวะถ่ายรูปหน้าป้ายนิดนึงนะฮะ พี่เจฝนเรา
แจ๊ถ่ายรูปเจ๊
พร้อมครับกล้อง แชะหนึ่งรูป บริเวณตรงข้างทางนะครับที่จะเข้าไปสู่วัดสารพัดดีเนี่ยนะครับวัดเขาสารพัดดีเนี่ยนะ จะต้อง ขับช้าๆครับเพราะมีสัตว์ป่า อยู่ข้างทางไม่ว่าจะเป็นนกยูงกวางนะครับหมูป่า นะเราก็เลยต้องใช้วิธีการขับช้าๆเพื่อเข้าสู่เส้นทางเข้าวัดนะครับ ที่นี่เขาไม่อนุญาตให้ขับรถขึ้นไปบนยอดเขานะครับ จะต้องจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ด้านล่างเพื่อที่จะ รอโบกรถกระบะ เพื่อจะไป บนยอดเขานั่นเองครับ
ตอนนี้เราถึง บริเวณด้านล่างนะครับวัดไกลกังวล แต่เขาห้ามเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นนะครับพวกเราก็จอดอยู่ตรงนี้ เราก็ต้องโบกรถขึ้น
หรอ
โบกรถขึ้น
Yeah.
แค่3เจ้านี้หนึ่งแล้วก็มี2อีก2ที่พอปะมาแล้วกระบะมาแล้วเฮ้ยพาล่วงพาล่วง
นะครับเราได้รถ ประจำทางเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้กระบะของพี่ใจดีนะฮะ
ตอนนี้ฮะเรามีผู้ใหญ่ใจดีให้ขึ้นกระบะนะครับ
อ้าว
ขอบคุณ
เอก
ครับ
วางกล้องเถอะ เดี๋ยวมึงจะได้ภาพสุดท้าย
เอียงมันเอียงเลยนะ
โอ้
มันชัน โอ้พวกเราครับเป็นไงเรียลลิตี้ฮะขับรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นเขาไม่ได้เราก็ต้องโบกรถขึ้นนะฮะขอบคุณมาก
ไม่ต้องเดินขึ้นแล้วนะฮะไม่งั้นเหนื่อยแย่นะ <laughs> เพราะว่าทางชันมากครับเห็นเขาบอกว่าอย่างนั้นนะฮะแล้วก็ คือถ้าเดินก็น่าจะได้แค่ที่เดียวฮะใช้เวลานานแน่นอน
ไม่กล้าไอ้เหี้ยไม่กล้ามี GoPro อยู่ไอ้เหี้ย
นะครับ เป็นอะไรที่เรียลลิตี้มากๆนะฮะต้องรอโบกรถขึ้นเขานะฮะ
สิงห์บุรีรู้แน่นอน
อะไรอะไปนั่งโต๊ะลุงด้วย
ทีนี้เจอหน้ากูแสดงจะเงียบไม่พูดอะไรแล้วแหละ
กินลูกชิ้นฟรีไหม
นี่ไม่เคยจ่ายตังค์ ไม่เคยจ่ายตังค์อยู่แล้ว
สองข้างทางครับก็เป็นทางชันครับแล้วก็มีอย่างที่บอกครับ มีสัตว์ป่าฮะ
ถ้าเดินในวัดเดียวเลย ขากลับขอเบอร์ด้วยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ผู้ชายคนนี้ครับ
อ๋อตอนนั้น
ใจดีรับเราขึ้นนะฮะก่อนอื่นต้องขอเบอร์ด้วยเผื่อขาลง
ขอบคุณมากครับ เผื่อกลับมาเขาจะได้ลงด้วย
<laughs> ขาลงต้องขอกลับด้วยนะไม่อย่างนั้นเดินกลับไม่ได้เลยพี่เขาก็ใจดีครับชื่อพี่หยกนะฮะ
วันนี้เราจะ
ให้เบอร์เราไว้เพื่อจะโทรบอกว่าเราจะลงแล้วนะอะไรเงี้ยจะได้ลงพร้อมกันนั่นเองขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
นี่ครับทางเข้านะครับเป็นน้ำตกครับทำป้ายอุโบสถวัดไกลกังวล สวยมาก
พอเดินวนได้รอบมีทางขึ้นไปบนยอดสถูปได้ ทางขึ้นจะมีป้ายว่ากรุณาถอดรองเท้านะคะ ด้านบนอ่ะ จุดชมวิวเลย แล้วก็เจดีย์ส่วนกลางอ่ะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะคะ บางคนก็จะไปอิติปิโสรอบฐานเจดีย์ด้านบนนะคะพี่เชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้ก็เป็นประวัติของ
ทานน้ำฟรีนะครับ
ทางวัดนิดนึงนะครับ มีเจ้าหน้าที่เล่าให้ฟัง ตรงนี้มีจุดน้ำดื่มให้ฟรีด้วยนะครับ ก็ภายในก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุนะครับ จุดให้ไหว้นะครับ ขอพรนะครับ ก่อนจะเข้าไปด้านในถ้ำนะครับ ขอพรกันครับ ขอหวยหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> หวยออกอะไรบอกที ก็เป็นการกราบไหว้นมัสการนะครับ ตามธรรมเนียมถ้าเรามาถึงที่นี่ ต้องไหว้ด้านนอกเท่านั้นนะครับ เพราะว่าด้านในไม่อนุญาตให้นำธูปเทียนนะครับ ไปไหว้ ด้านในก็จะอนุญาตให้เพียงแค่แปะทองเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นการแปะทองรอยพระพุทธบาท4รอย รู้ไหมฮะว่าผมขอพรอะไร ผมขอให้เดินทางครั้งนี้ ปลอดภัยครับ ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ แล้วก็เป็นทริปแห่งความสุข ขอพรเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกัน ด้านในครับก็เป็นต้องถอดรองเท้านะครับ เพราะว่า เขาสะอาดมากข้างใน เป็นห้องโถงกว้างๆครับ เนรมิตเหมือนถ้ำ นะครับ ดูเลยฮะ สวยไหมครับ สวยมากครับ รอยพระพุทธบาท4รอยนะครับ นี่ครับ สวยตระการตามากๆนะครับ จำลองเหมือนถ้ำ ในป่าเขานะครับ ตรงจุดนี้ครับ เราก็ ทำการปิดทองนะครับ ก็มีการ ทำจุดไว้นะครับ ว่า จุดไหนแปะทองได้ จุดไหนแปะทองไม่ได้นะครับ นี่ครับเป็นรอยพระพุทธบาทพระพุทธเจ้าโคตมะนั่นเอง เป็นสิริมงคลมากๆครับ ภายในถ้ำนะครับ บอกเลยว่าอากาศเย็นมากๆครับ อากาศเย็นไม่ร้อนเลยฮะ รู้สึกถึงความสงบร่มเย็นจริงๆ ไปต่อกันอีกจุดหนึ่งครับ ซึ่งเป็นจุดที่เราจะเดินขึ้นไปบนยอด เพื่อจะไป สักการะ พระบรมสารีริกธาตุครับ ทางเดินขึ้นไปนะครับ ก็จะจำลองเหมือนป่าเขาลำเนาไพรครับ มีน้ำตกนะครับ มีสะพานข้ามทางเดิน นะฮะจำลองให้เหมือน อยู่ในป่าหิมพานต์อะไรประมาณนี้นะครับ สมัยพระพุทธกาลนั่นเอง เดี๋ยวเราไปกันต่อตรงจุดที่บริเวณขึ้นเขากันครับ
เนี่ย เต็มเลย อะไรอ่ะ
นี่ เป็นการเดินขึ้นเขานะครับจำลอง สร้างให้เหมือนแบบรถเลี้ยว ขึ้นไปด้านบนนะฮะ เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ
เปิดขึ้นมาปะ ทางขึ้นเขาสวยว่ะ ทำเหมือนแบบจำลองว่าเป็นทาง ขึ้นเขา
ชันมากๆบอกเลยนะฮะ เป็นทางแคบๆนะครับเพื่อให้เดินขึ้นไปสักการะ พระบรมสารีริกธาตุนั่นเอง ใช้เวลาประมาณสัก 10 นาทีครับ ถึงจะถึง <laughs> เมื่อกี้นะพี่เบียร์เหนื่อยพักนิดแป๊บหนึ่งนะ <laughs> ผมก็หอบเหมือนกันนะ ถ้าฟังจากเสียงลมหายใจของผมนะฮะ ถึงแม้ว่าจะเป็นนักวิ่ง แต่ก็ต้องมีหอบครับ
<laughs> เบียร์แล้ว <laughs> ถึงแล้วถึงแล้ว ว้าว
บนยอดนะฮะเห็นวิวทิวทัศน์นะครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับ
ตลอด รอบ เจดีย์ที่ครอบพระบรมสารีริกธาตุเอาไว้เป็นไงครับ วิวทิวทัศน์สวยงามมาก 360 องศาได้เลยนะฮะ โดยรอบเพราะว่าเราอยู่บนเขาที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลแน่นอน นี่ครับรอบรอยพระพุทธบาทและก็เจดีย์นะครับ สูงสวยตระการตามากๆเลยทีเดียว เอาละฮะ ได้เวลากลับลงไปด้านล่างกันแล้วนะฮะ เพื่อที่เราจะไป สถานที่
จะชันยังไงล่ะ
เที่ยวต่อไป
ขอบคุณครับ
เราจะกลับไปเอารถมอเตอร์ไซค์ก่อนครับ
ครับ
ถึงด้านล่างก็มีสิ่งหนึ่งครับที่อยากจะให้ชม
ตอนนี้นิดนึง
ถ้าเป็นลิสีดวงลิสีดวงแตกนะ
นี่ไงกวางมันเข้าไปในนั้น
หมีก็มีนะ
จริงวะนะ โอ้หมีตัวเริ่มเลยว่ะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ตอนนี้เราจะพาไปดูหมีนะครับ หมีเฟอร์ล่าแบแบ สวัสดีครับ พี่หมี พี่หมีสวัสดีครับ
พี่หมีเขาแดนได้ด้วยนะเขาเต้นได้ด้วยนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นหมีอะไรหมีควายหรือเปล่านะครับ ดูสักพักหนึ่งนะครับน้องเขาจะแดนครับ นี่ฮะโยกครับโยกตามจังหวะนะครับ
อันนี้เต้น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 
อีกหนึ่งตัวฮะเท่มากๆครับเป็นไงฮะโอ้โหอยู่ในอ่างอากุชี่ฮะโชว์เลยเป็นไง <laughs> ก่อนอื่นนะครับขอแวะเติมพลังนิดนึงนะฮะเพราะว่าเริ่มหิวกันแล้วครับเราก็เลยแวะกันที่ร้านสอวันดีโภชนาครับ กินก๋วยเตี๋ยวกันนิดนึงนะฮะก่อนที่จะออกเดินทางต่อกันไปที่วัดหลวงปู่สุขนั่นเองนะครับนี่ฮะเราเจอรถในตำนานครับ เมื่อก่อนสมัยโบราณเขาเรียกอะไรนะรถอีแต๊กใช่ไหม <laughs> รถอีแตนรถอีแต๊กใช่ไหม เอาละครับเราเดินทางมาต่อกันที่วัดของหลวงปู่สุขนะครับชื่อว่าวัดปากคลองมะขามเฒ่านั่นเองนะครับที่จังหวัดชัยนาทนี่แหละนะครับมาถึงแล้วนะฮะบริเวณ หน้าทางเข้านะครับเพื่อจะนำรถไป จอดแล้วก็เดินเข้าไปนะครับเพราะว่าจะต้องมีการ
โอ้ยหล่อ
ตรวจ
สวัสดีครับ
วัดอุณหภูมินะครับนี่เจอน้องครับเจอน้องน้องเขาโชว์ เราบอกไอรอนแมนไหมไม่ใช่พี่มันคือแอนท์แมน <laughs> เนี่ยครับถึงที่บอกว่าก่อนจะเข้าในยุคมาตรการโควิด -19 แบบนี้นะฮะต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายนะครับเป็นแบบอัตโนมัติครับนี่ขึ้นมาเลยฮะ จุดจำหน่ายธูปเทียนนะครับเพื่อจะเช่าบูชาแล้วก็ไปนมัสการด้านหน้านะครับ ตรงบริเวณ หน้าทางก่อนเข้าวิหารหลวงปู่สุขนะครับเขาให้ไหว้ด้านนอกเหมือนกันครับเพราะว่าด้านในมันจะมีของการ เหม็นกลิ่นควันธูปนะครับก็เลยให้ไหว้สักการะที่บริเวณด้านนอกครับที่วัดนี้ผมขอให้ มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน พอเสร็จแล้วครับก็ได้เวลาเดินเข้ามาสักการะ หลวงปู่สุขครับ และกรมหลวงชุมพรครับเขตอุดมศักดิ์ซึ่งเป็น ลูกศิษย์ของหลวงปู่สุขนะครับ ที่นี่นะฮะมีการลอด ใต้ฐานนะหลวงปู่สุข แล้วก็ลอดใต้ฐานพระอาจารย์เจ้าวาดก็คือพระอาจารย์สำราญ นะครับหลวงปู่สำราญนะครับสะเดาะเคราะห์ต่อชะตากันนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล แก่ ชีวิตตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะครับ และนี่ครับเป็นไม้เท้าและไม้ตะพดของหลวงปู่สุขฮะ ที่ สมัยนั้นหลวงปู่ได้ใช้ นะครับ
สร้างเสริมบุญบารมี ซื้อโลงศพให้แก่ผู้ยากไร้
เอาละฮะออกจากวัดมาก็หิวกาแฟครับก็เลยแวะดื่มกาแฟกันนิดนึงนะครับก่อนจะ ออกเดินทางต่อ ทุกคน หิวกาแฟฮะอยากจะชาร์จพลังไม่งั้นง่วงนะครับ กาแฟที่นี่มีเยอะมากนะครับมีหลายเมนูแล้วก็ราคาไม่แพงเท่าไหร่นะครับ มีเค้กให้บริการด้วยนะครับ รู้ไหมครับว่าผมดื่มน้ำอะไร ผมดื่มน้ำ มอคค่าใช่ปะใช่ไหมที่เป็นการผสมระหว่างโกโก้กับกาแฟ
เต้สั่งอะไรอ่ะ
กลายเป็นมอคค่านี่
สั่งดิ
แบบปั่นด้วยนะ คือผมเป็นคนที่ชอบดื่มน้ำปั่นมากๆก็เลยสั่งแบบปั่นนะครับ ออกเดินทางต่อครับ เราจะไปกันจุดที่3วัดที่3นั่นก็คือ วัดที่มีการขอหวยและมีการให้หวยกันเยอะมากๆให้เดา ให้เดากันว่าเอ๊ะวัดอะไรนะ วัดอะไรมันคือวัดอะไร ที่ชัยนาทดังมากครับ คล้ายๆไอ้ไข่ นี่นะครับถึงแล้วนะครับ ใช่แล้วครับนั่นก็คือวัด ทรงเสวย หรือที่มาที่เป็นตำนานก็คือ ไอ้ส้มฉุนนั่นเองครับ ที่เขาให้พรให้เลขเด็ดจนคนถูกหวยรวยเบอร์กันมาแก้บนเยอะมากครับ คือถูกไม่ใช่ถูกเล็กๆนะคือถูกเป็นล้านถูกรางวัลที่หนึ่งก็มีนะครับก็จะมาแก้บนกันที่นี่นะครับ วัด ทรงเสวยหรือว่าวัดของไอ้ส้มฉุนนั่นเองนะ นี่นะครับมีคนมาจุดธูปไหว้นะครับคุณส้มฉุนนี่นะครับ เป็นเด็กแกะครับแล้วก็ใส่ผ้าแดงนะครับ ด้านในครับก็จะเป็น กุฏิของหลวงปู่ย้อยนะครับอดีตเจ้าวาดนะครับที่เป็นศิษย์เอก องค์หนึ่งของหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านั่นเองนะครับ ก่อนเข้ามาด้านในก็ถอดรองเท้าครับแล้วก็ผ่านจุดตรวจ ที่มีการพ่น ฆ่าเชื้อนะครับนี่อุโมงค์ฆ่าเชื้อครับ เพื่อความปลอดภัยในการเที่ยวแบบ New Normal เที่ยวแบบการป้องกันแล้วก็ดูแลตัวเองในเรื่องของโควิด -19 นะครับ ด้านในก็มีการ วัดอุณหภูมินะฮะนี่ผ่านครับ 36.6 ด้านในนะครับก็เป็นการจัด เป็นโซนๆนะครับ ให้เยี่ยมชมเหมือนพิพิธภัณฑ์นะครับ อันนี้เป็นบรมครูนะครับของหลวงปู่ย้อยนี่แหละครับ แล้วก็มีขอเชิญนมัสการหุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่ย้อยนะครับอดีตเจ้าอาวาสแล้วก็ศิษย์เอก องค์หนึ่งของหลวงปู่สุขนั่นเองนะครับก็ทำการกราบขอพรนะครับขอให้มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน จากนั้นนะครับผมก็ไปต่อกันที่กุฏิด้านในเป็นกุฏิที่หลวงปู่สุขเวลามาหาหลวงปู่ย้อยที่นี่นะครับ มาพัก นะครับมา เสวนาธรรม ก็จะนอนที่นี่ครับ จะนอนที่กุฏิแห่งนี้ครับ นี่ครับเตียงจำวัดของหลวงปู่สุขครับสมัยที่หลวงปู่สุขมาฮะ เป็นบุญตามากๆครับ ผมรับรู้ได้เลยนะครับเวลาเข้ามาในกุฏิแห่งนี้นะ มันเย็นมันสบายมันรู้สึกความเข้มขลังมากๆนะครับ คือมาแล้วต้องสำรวม นะครับ เป็นทริปที่ได้บุญจริงๆครับ อันนี้ก็เป็นตำราของหลวงปู่สุขครับ ภายในนะครับเป็นอักขระ คือเป็นอักขระโบราณนะครับ จากนั้นต่อเลยครับ ที่เป็นตำนาน ที่มีคนเล่าขานว่าถูกหวยรวยเบอร์นี่ครับคุณส้มฉุนหรือว่าไอ้ส้มฉุนนะครับ ที่นี่ก็ เป็นการเห็นไหมมีแก้บนครับ นำเสื้อที่ ไอ้ส้มฉุนชอบนี่ครับ ธูปสีแดงนะครับคือเขาชอบสีแดงมากๆนะฮะเวลาจะขอพรก็ใช้วิธีการกระซิบบอกข้างหู ให้ส้มฉุนรู้ว่าเอ้ยเราขออะไร และนี่อีกหนึ่งจุดครับที่เข้มขลังมากๆนะครับก็คือกุฏิหลวงปู่ย้อยครับ ทุกอย่างยังคงเดิมนะ จากนั้นก็ไปที่นมัสการพระพิฆเนศครับเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนั่นเองครับ ก่อนกลับครับแน่นอนเราต้องเสี่ยงโชค
ได้ยังครับคุณฝน
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วเหรอครับกี่ใบหวยชุดเหรอ
ได้เลขเป็นไงทุกคนครับ
ซื้อ3 ใบ
ดีเจฝนเห็นบอกว่าหมดไป 1,500 ซื้อหวยชุดด้วยอ่ะรวยๆครับ
ได้ยังครับ
เราหิวครับช่วงเย็นแล้วฮะประมาณสัก4 โมงเย็นหิวแล้วครับก็เดินทางมา รับประทานอาหารริมน้ำกันนิดนึงนะฮะ เราแวะกันที่นี่เลยครับ Good View Cafe นะครับ River Square ฮะเป็นร้านอาหารกึ่งคาเฟ่ ริมน้ำเลยครับสวยมากๆครับบรรยากาศ มีกาแฟให้ดื่มด้วยนะครับแล้วก็มีอาหารให้รับประทานนะครับ
นั่งนี่นั่งกินนี่
น้องต่อบอกว่านั่งกินตรงนี้ได้ไหม <laughs> เมื่อยเมื่อยนะฮะขับรถสิงห์บุรีชัยนาททริปนี้ นี่ครับบรรยากาศภายในร้านครับ เรานั่งกันด้านนอกเทอเรสนะครับนี่ฮะ สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับโอ้เป็นไงฮะ สวยมากๆครับ
ยกถังมาดิ
ช่วงเวลารออาหารครับเราก็ต้องนั่ง ชิงช้าที่เขามีให้
ดิมไลท์
เออวันนี้ไม่มีใครโทรตามสักคนเลย
เอาละครับได้เมนูแล้วเราก็ได้เวลาเดินไปส่ง ที่เคาน์เตอร์เพื่อจะ ให้ น้องเขารับออเดอร์นะครับ ข้างในก็มีห้องแอร์ให้รับประทานได้ด้วยนะครับแต่ว่าเราไม่ชอบ เราชอบอะไรที่มันเป็นธรรมชาติธรรมชาติครับทริปนี้ก็เลย รับประทานด้านนอก ช่วงเวลาก่อนรออาหารครับทำมิวสิกวิดีโอนิดนึงฮะ ยังไงฮะได้เป็นหนึ่งบทเพลง
ไปกินข้าวอยู่นะ
เมนูของทางร้านนะครับเยอะมากครับ นี่ได้มา
ดันไปดันไปเอกดันไป
เมนูแรกครับปีกไก่ทอดแล้วก็มีแกงป่าปลานะครับมียำวุ้น
กินน้ำอยู่
กับข้าวไม่ต้องกินข้าวไงกิน
เส้นนะฮะ แล้วก็มีนี่แกงปลาคังนี่ครับ
ปลาไปทำอะไรเลย ตักพริกขึ้นมาแล้ว
ไม่ใช่สิต้มยำปลาคัง
ปลาแบบ ปลาเละมาเลย
ส้มตำกุ้งสดก็มา เป็นไงครับเห็นแล้วน้ำลายสอเลยใช่ไหมฮะ ได้เวลากินแล้วครับ ทั้งหมดครับเช็คบิลแค่เพียง 795 บาทเองนะครับหารกันแค่ตกคนละ110กว่าบาทนะทริปนี้นะครับเป็นทริปที่มีความสุขมากๆครับเราได้ไปหลายจุดไปหลายพื้นที่แล้วก็ก่อนกลับครับเราผ่านเขื่อนเจ้าพระยานะครับ
ปิงปิง สรุปทริป เย้ จบทริปครับ
แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะฮะเราจะไปที่ไหนพบกันแน่นอนครับ Road Trip เที่ยวไปเรื่อยถ่ายไปเรื่อยครับ